สวัสดีค่ะทุกคน Cherry Inter ค่ะ วันนี้ลี่จะมาสาธิตวิธีการทานผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse นะคะ จะมีอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวสุดยอดอาหารเสริมนะคะ รีเซิร์ฟ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของ resveratrol นะคะ เป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็มีส่วนผสมเบอร์รี่ ทับทิมนะคะ ว่านหางจระเข้ เม็ดองุ่น ชาเขียว ตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมที่สุดยอดเลยนะคะ ทานแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีผิวพรรณที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาแกะชิมกัน นี่ค่ะ ฉีกแบบนี้เลย ปุ๊บ แล้วก็ อืม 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 อร่อยมากนะคะ เวลาเราทานก็จะหมุน เห็นลี่ทำไหมคะ จะหมุนขึ้นเพื่อให้ออกมาให้หมดเลย อืม อืม หมดแล้ว อืม อร่อยมากนะคะ วิธีการที่ให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะคะ เราก็จะทานตอนที่ท้องว่าง อาจจะเป็นตอนที่เราตื่นขึ้นมาแปรงฟันเรียบร้อยแล้วก็ทานหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งซอง ส่วนอันนี้จะเป็นกาแฟผสมคอลลาเจน แล้วก็ผสมส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะ แล้วก็จะมีพวกวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะทำให้ผิวพรรณดี แล้วก็ตัวนี้จะช่วยในการเผาผลาญไขมันด้วย ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัว เอ โฟร์ เอ โฟร์ ตัวนี้นะคะจะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของปรับฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องวัยทองนะคะ ก็ตัวนี้ทานดีมาก ทานแล้วก็จะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ช่วยภายในของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแผงๆอย่างนี้นะคะ ซองนึงก็จะกล่องนึงก็จะมีสองแผงนะคะ ทั้งหมดสามสิบเม็ด ก็ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ จะเป็นแคปซูลแบบนี้ นี่ทานจริงนะคะ เห็นไหม แกะแล้วนะคะ ก็ที่ทานอยู่ก็จะมีแค่สามตัวนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นที่ทานตัว บี บี เนี่ยนี่ก็ทานไปแล้ว ก็ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแปลงทำกล้ามกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ ลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อเป็นตัว block burn แล้วก็บิวตัวนี้ก็สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหามาให้ดูแป๊บนึงค่ะนี่ลืมเลยนี่นะคะ ตัวนี้คือ บี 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 เป็นอาหารเสริมช่วยลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ก็จะทานรับประทานวันละสองแคปซูลนะคะ ก่อนอาหารก็จะเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ความงามก็มีอีกหลายชนิดหลายชิ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายให้ดูนะคะ แล้วก็มีการสาธิตการมักหน้าหรือว่าการล้างหน้ามาให้เพื่อนๆดูนะคะ สนใจยังไงทักมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ